สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม 7 บาปอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับ จะเป็นคลิปประกาศ Update และปิดปรับปรุง ประจำสัปดาห์ในวันที่ 25 เดือน 6 หรือวันอังคารพรุ่งนี้นะครับ ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ตัวเกมจะมีการปิดเซิร์ฟตั้งแต่เวลา 9 โมงจนถึง 10 โมงเช้านะครับ เป็นระยะเวลารวมทั้งหมด 1 ชั่วโมงด้วยกัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมา log out ออกเกมก่อนช่วงเวลา 9 โมงเช้าเพื่อป้องกันข้อมูลของเราด้วยนะครับ และสำหรับ Update ในวันพรุ่งนี้ครับจากที่เราได้ส่อง preview patch Update ของทางฝั่งญี่ปุ่นไปแล้วนะครับ เพื่อนๆหลายคนก็น่าจะพอรู้คร่าวๆแล้วนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเรียบเรียงให้กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะ โดยสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะครับ ทางเกมเขาก็จะไม่ได้ Update อะไรมาเยอะนะ หลักๆเนี่ยจะเป็น Update ตัวละครใหม่แล้วก็มีกิจกรรมเพิ่มเติมมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ โดยส่วนตัวผมคิดว่าที่ทางเกมเขาไม่ Update มาเยอะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะทีมงานเขาอยากจะให้เราเคลียร์กิจกรรม festival ก็ได้นะ เพราะสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์สุดท้ายของกิจกรรม festival ครบรอบ 5 ปีทางฝั่งญี่ปุ่นแล้วด้วยนะครับอ่ะโอเคก็มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูจากอัศวินคนใหม่กันก่อนครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้ครับอัศวินที่มาใหม่ครับนี่เลย เทพอสูรโบราณนักเวทจันโดรานะครับหรือจันโดราร่างแรกนะเพื่อนๆโดยคราวนี้เนี่ยจะมาเป็นเวอร์ชั่นสีแดงนะครับและจันโดราตัวนี้เขาก็มีวัตถุศักดิ์สิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟนทีมเทพอสูรนะครับแล้วจะจัดจันโดราก็อย่าลืมไปเตรียมอุปกรณ์ให้พี่แกกันด้วยนะหรือถ้าใครมีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถยกเครื่องชุดเก่ามาได้เลยนะครับเพราะว่าของเนี่ยจากที่ดูคือสามารถใช้เซตเดียวกันได้เลยครับสำหรับจันโดล่าตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูคะแนนทางฝั่งญี่ปุ่นกันก่อนว่ามันอยู่ที่คะแนนประมาณเท่าไหร่นะ ก็นี้เลยครับป่านะครับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ tier Triple S Plus นะครับส่วนน้อง พาซิวัลได้ Double S นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายจันโดล่าครับจันโดล่าเนี่ยได้อยู่ tier S Plus นะเพื่อนๆโดยคะแนนแยกหมวดนะครับถ้าลองสังเกตดูแทบทุกช่องเนี่ยอยู่ S Plus หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคะแนนรวมโหมดความยากระดับสูง PVP สงคราม guild หรือตำแหน่ง sup เนี่ยได้อยู่ S Plus ทั้งหมดเลยนะครับก็คะแนนที่ต่ำอย่างเดียวของจันโดล่าตัวนี้ก็คือการฟาร์มนะไม่เหมาะกับฟาร์มเท่าไหร่นะครับแต่ผมเชื่อว่า <laughs> คงไม่มีใครเอาจันโดล่าตัวนี้ไปฟาร์มหรอกมั้งแล้วก็สำหรับเซตอุปกรณ์นะครับของจันโดล่าอย่างที่บอกไปสามารถใช้เซตเดิมได้เลยนะครับโดยเซตที่แนะนำก็จะมี2เซตครับเซตแรกจะเป็นเซตเลือดป้องกันเพื่อเน้นค่าพลังนะครับส่วนเซตที่2เน้นความอยู่รอดก็จะใช้เป็นเซตเลือดกับป้องกัน critical นะสำหรับความสามารถจันโดล่าตัวนี้เนี่ยผมจะไม่พูดซ้ำในคลิปนี้นะแต่ถ้าให้สรุปเข้าใจแบบง่ายๆเลยก็คือจันโดล่าตัวนี้เป็นตัวละคร support นะครับที่ สามารถเอาไปแท้งด้านหน้าก็ได้ หรือจะเอาไป sup เพิ่ม stat ให้กับทีมด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะครับสำหรับทีมเผ่าเทพอสูรนะ ส่วนคอนเทนต์ใหม่ในสัปดาห์นี้สงครามบอสกลุ่มอัศวินนะครับก็จะมีการ reset บอสเคลหลางจะถูกปรับเป็นนอก season นะครับแล้วก็จะนำสัตว์อสูรอาคุมุกลับมาอีกครั้งนะ โดยระยะเวลาเนี่ยจะเริ่มวันที่ 30 เดือน 6 หรือว่าอาทิตย์หน้านะครับไม่ใช่อาทิตย์นี้นะ แล้วก็ในส่วนของกิจกรรมใหม่ครับไฮไลท์ของสัปดาห์นี้เนี่ยก็คือกิจกรรม boost สงครามสัตว์อสูรครับโดยรอบนี้นะครับกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับสงครามสัตว์อสูรทีมงานเขาจัดเต็มมากจัดมาถึง 3 buff ด้วยกันนะ โดย buff อย่างแรกครับจะเป็นกิจกรรมลดพลังงานสงครามสัตว์อสูร 50% นะครับโดยสัตว์อสูรที่เข้าร่วมรู้สึกว่าจะทุกตัวเลยนะลดพลังงานที่ใช้ในการเข้าสัตว์อสูรต่างๆ 50% ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับก็ระยะเวลากิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่ 1 สัปดาห์เพื่อนๆหลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟไปจนถึงวันที่ 2 เดือน 7 ก่อนปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับส่วนกิจกรรมที่ 2 รับรางวัลการันตีสงครามสัตว์อสูรชั้น 3 เพิ่มเป็น 2 เท่านะครับหรือพูดง่ายๆการันตีคอของสัตว์อสูรทุกตัวจากเดิม 1 ชิ้นจะได้เป็น 2 ชิ้น ถ้าเพื่อนๆสามารถเคลียร์ที่ชั้น 3 ได้นะครับโดยสัตว์อสูรที่เข้าร่วมนะครับจะมีเป็นบอสเฮเวสเอ็กทิเนียสกอร์ฮาติแล้วก็บอสนิท็อกทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะสำหรับน้องกระลอกหรือว่าลาตาโทสใช่เปล่าลาตาโทสปะน่าใช่นะตัวนั้นเนี่ยยังไม่เข้าร่วมนะครับแล้วก็กิจกรรมสุดท้ายจะเป็นกิจกรรมอัตราได้รับการ์ด artifact สงครามสัตว์อสูรเพิ่มเป็น 2 เท่าครับรายละเอียดกิจกรรมเมื่อเพื่อนๆเคลียร์สงครามสัตว์อสูรในชั้นที่ 3 นะครับจะมีโอกาสได้รับการ์ด artifact เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าตลอดระยะเวลากิจกรรมนะครับก็สัตว์อสูรที่เข้าร่วมนะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกัน จะมีเป็นบอสนกเฮเวสบอสกวางเอทิเนียแล้วก็บอสหมาสกอร์กับฮาตินะครับก็บอกเลยไฮไลท์สงครามสัตว์อสูรมาขนาดนี้นะครับใครที่กำลังเร่งพัฒนา ID นะครับรวมไปถึงต้องการหาของสัตว์อสูรเนี่ยผมบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เพื่อนๆห้ามพลาดนะเพราะกิจกรรม boost สัตว์อสูรครบเซตแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับแล้วก็ต่อมาครับ Dungeon Grand Prize Sogares Grand Festival ครบรอบ 5 ปี part ที่ 2 นะครับก็จะมีการเปลี่ยน line up อีกครั้งหนึ่งครับของรางวัลเด่นของสัปดาห์นี้ก็คือหินสลักอุปกรณ์ 2 ชิ้นต่อวันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็อย่าลืมมาลงกันทุกวันด้วยนะเพราะบอกเลยว่าหินสลักอุปกรณ์อันนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอเพื่อนๆอีกทั้งรางวัล drop ใน stage นะครับยังมีโอกาสได้รับวัตถุดิบอัปเกรด costume อีกด้วยนะส่วนกิจกรรมต่อสู้นะครับสัปดาห์นี้ก็จะมี rerun เพียงแค่อย่างเดียวแม้จะตกต่ำถึงขีดสุดของน้อง eastin นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมไปบรรลุกิจกรรมให้ครบ 100% เพื่อรับเพชรเพิ่มเติมอีก 2 เม็ดกันด้วยนะ ต่อมาก็จะเป็นตารางศึกชิงชัยกลุ่มอัศวินนะครับสำหรับ guild ไหนที่เล่นศึกชิงชัยก็อย่าลืมมาเช็คตารางตรงนี้กันด้วยนะ โอเคครับก็น่าจะหมดแล้วนะอย่างที่บอกไปสัปดาห์นี้ผมว่าทีมงานเขาตั้งใจให้เราเคลียร์กิจกรรมครบรอบ 5 ปีกับใครที่อยากจะฟาร์มสัตว์อสูรเนี่ยสัปดาห์นี้ก็คือสามารถเล่นได้แบบเต็มที่เลยนะครับส่วนอื่นๆครับอันนี้คือสุดท้ายจริงๆแล้วจะมีปัญหาปริมาณเกจที่แสดงการปลุกพลังแฝงของนักรบแห่งนรกวายนะครับไม่เพิ่มขึ้นตามปกติโดยถ้าใครที่ใช้เหรียญปลุกพลังแฝงเกินไปนะครับทีมงานเขาก็จะส่งคืนมาให้ยังกองจดหมายนะครับหลังปิดปรับปรุงในวันที่ 25 เดือน 6 นะก็ส่วนตัวเนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมใช้เกินหรือเปล่านะครับ <laughs> กดแบบไม่ได้ดูเลยนะเดี๋ยวต้องรอลุ้นพรุ่งนี้ว่าจะได้ของคืนหรือเปล่านะแล้วก็ แจ้งเปลี่ยนอัศวินพิเศษกับอัศวินซีซั่นของ Arena Hero ซีซั่นที่ 7 นะครับ ก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ จะมีการเพิ่มนักเวทจันโดล่าลงไปใน line up นะ แล้วก็สุดท้ายการเปลี่ยนกำหนดการเริ่ม Hawk Pass กิจกรรมเดือน 6 นะครับ ทีมงานเขาบอกว่าจะมีการเปลี่ยนกำหนดการเริ่ม Hawk Pass กิจกรรมเดือน 6 เป็นวันที่ 2 เดือน 7 หลังปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูล Update ของสัปดาห์นี้นะ ก็สำหรับนักเวทจันโดล่าตัวนี้นะครับ ย้ำอีกครั้ง ใครที่รู้ตัวเองว่าเพชรไม่พอใช้แล้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถดองข้ามไม่ต้องเปิดได้เลยนะ แต่ถ้าใครที่เป็น main comp เทพอสูรนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าจันโดล่าตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะตู้ Gacha ที่มาเนี่ยมันจะเป็นแบบ step up นะครับ การันตีหนึ่งมันใช้เพชรเพียงแค่ 242 เม็ดเท่านั้น แล้วถ้าเราเปิดได้ก่อนเนี่ย จริงๆ เพื่อนๆอาจจะไม่ต้องเปิดถึง 242 ก็ได้นะ คือเปิดได้แล้วหยุดก็ได้เหมือนกันนะครับ การันตี 242 เนี่ยมันเหมือนกับประมาณว่าต่อให้เราเกลือเนี่ย เราก็ยังใช้เพชรแค่ 242 จากปกติต้องใช้ถึง 600 ถึงจะได้ตัวละครการันตีหน้าตู้นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกัน ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命。